สำหรับวิธีการใช้ Energy Enhancer นะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ก็ติดลงไปในตำแหน่งที่กำหนดนะคะ ซึ่งจะมี สี่ จุดหลักๆนะคะ แต่ทีนี้ว่าจะแตกต่างกับ เอ็กซ์ สามสิบเก้า Eon แล้วก็ Silent Night นะคะ ตรงที่เขาจะมาเป็น เป็นคู่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง แพ็คเนี่ย สามสิบ ชิ้นเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า คู่นะคะ คำว่าคู่เนี่ยหมายถึงว่าจะมี สอง สีค่ะ ก็คือจะเป็นแผ่นที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็แผ่นที่เป็นสีขาวนะคะ แผ่นสีขาวเนี่ยจะติดในฝั่งด้านขวาของร่างกายเรานะคะ ส่วนแผ่นสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ก็จะติดด้านซ้ายของร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน สิบห้า คู่แสดงว่าเราก็จะใช้ได้ สิบห้า วันนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของ Energy Enhancer เนี่ยนะคะ เขาก็จะเหมือนเป็นลักษณะของขั้วบวกขั้วลบนะคะ ก็คือแผ่นสีขาวที่ติดอยู่ด้านขวาเนี่ยก็เป็นฝั่งขั้วบวกนะคะ แผ่นสีน้ำตาลที่ติดด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นขั้วลบ สำหรับตำแหน่งที่ติดเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกติดจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะคะ ใน สี่ จุดนี้ หรือท่านใดที่เพิ่งเริ่มใช้ครั้งแรกแล้วอยากจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตำแหน่งไหนที่เรารู้สึกรับรู้หรือตอบสนองได้ดีที่สุด เราก็เริ่มติดวนไปได้นะคะ จากตำแหน่งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็ประเมินดูนะคะว่าตำแหน่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราติดแล้วมันมีการตอบสนองมีพลังงานมากขึ้นรู้สึกดีอะค่ะ เราก็จะติดตำแหน่งนั้นต่อไปเรื่อยๆก็ได้ หรือบางท่านอาจจะติดลักษณะวนนะคะ สี่ จุดเนี่ยเป็นรอบๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจุดแรกเนี่ยนะคะ จุดแรกก็คือจุดที่บริเวณข้อมือนะคะ โดยที่ ก็วางนิ้วนะคะ สามนิ้วนะคะ จากตรงข้อมือขึ้นมานะคะ เนี่ยตามแนวนอนนะคะ แล้วก็ติดตรงสีขาวนะคะ ในฝั่งข้อมือด้านขวานะคะ ส่วนสีน้ำตาลก็ติดที่ข้อมือด้านซ้ายนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้มันก็จะไปเชื่อมโยงกับจุดฝังเข็ม ซึ่งเป็นเรื่องของเยื่อหุ้มหัวใจค่ะ สำหรับจุดที่สองนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ในเรื่องของการเพิ่มพลังงาน แล้วก็สมรรถนะทางกีฬานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่จะนิยมติดตรงจุดนี้นะคะ ก็คือบริเวณหน้าอกนะคะ ก็เป็นรอยต่อระหว่างตรงหน้าอกกับบริเวณหัวไหล่นะคะ ซึ่งก็ลองดูค่ะ เพราะว่าจุดนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับจุดในเรื่องของฝังเข็มก็คือปอด จุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นจุดใต้เข่าค่ะ ก็คือวางนิ้วลงไปสี่นิ้วนะคะ ตามแนวนอนนะคะ แล้วก็ติดในแนวที่ออกไปด้านนอกนิดนึงนะคะ คือเราไล่นิ้วลงไปเนี่ย มันจะมีเหมือนร่องๆนะคะ อยู่ด้านข้างกระดูกหน้าแข้งนะคะ ซึ่งจุดนี้ก็จะเชื่อมโยงไปที่กระเพาะอาหารค่ะ จุดสุดท้ายนะคะ ก็คือจุดที่สี่ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อยู่บริเวณข้อเท้านะคะ ก็คือจะอยู่ถัด ไปหลังตาตุ่มนะคะเป็นแนวเดียวกับเอ็นร้อยหวายซึ่งจุดนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของไตค่ะเพราะฉะนั้นทั้งสี่จุดนี้นะคะอย่างที่ครูส้มบอกค่ะก็ลองเลือกดูนะคะว่าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าตอบสนองได้ดีที่สุดเราก็เลือกจุดนั้นก็ได้ทีนี้สำหรับท่านที่ ต้องใช้พลังงานมากๆนะคะแบบคือเป็นนักกีฬานะคะเล่นกีฬาหนักนะคะหรือว่าต้องใช้ออกแรงอะไรต่างๆมากเนี่ยก็สามารถใช้ Energy Enhancer เนี่ยสองคู่ได้นะคะก็คือด้านบนคู่หนึ่งนะคะแล้วก็ด้านล่างลงไปเนี่ยอีกคู่หนึ่งนะคะอันนี้ก็สามารถใช้ได้เต็มที่เนี่ยสองคู่ค่ะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมดื่มน้ำนะคะให้ได้อย่างน้อยเนี่ยวันละสองลิตรนะคะโดยเฉพาะท่านที่ติดแผ่นหลายๆแผ่นนะคะสำหรับเอ่อเรื่องของการติดระยะเวลาในการติดก็สำคัญนะคะไม่ควรเกินสิบสองชั่วโมงค่ะสำหรับวันนี้ก็สุขภาพดีสร้างได้กับครูส้มณัสราค่ะ